สวัสดีครับสำหรับคนที่ใช้กระเป๋ามีตังอยู่นะครับ หลายท่านนะครับมีความสงสัยว่าเมื่อบูชากระเป๋ามีตังรวมถึงสวดพระคาถาเงินล้านสม่ำเสมอแล้วทำไมถึงไม่ถูกหวยสักที อันนี้ต้องบอกและทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่ากระเป๋ามีตังนั้นนะครับ มีพลังและก็มีเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ในเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา โดยเฉพาะในเรื่องของการนำหลักของโหราศาสตร์ และการวางฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์รวมถึงนำเรื่องของสิ่งมงคลที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับเครื่องรางของขลัง และความเชื่อในเรื่องของโชคลาภการเงินจากทั้งในและต่างประเทศ มารวมไว้ในกระเป๋ามีตังค์อย่างสมบูรณ์ที่สุด แต่การที่คุณไม่ถูกหวยรวยเบอร์นั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะดวงของคุณนั้นไม่ได้มีโชคลาภด้านนี้ครับ ส่วนตัวผมเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยถูกหวยจากการใช้กระเป๋ามีตังค์นะ แต่ผมเนี่ยกลับมีโชคลาภทางด้านอื่นครับ ผมมีโชคลาภจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับ มีโชคลาภจากการได้ เงินจากการทำธุรกิจการงานที่ประสบความสำเร็จมาก อันนี้เป็นโชคลาภที่บังเกิดจากการใช้กระเป๋ามีตังค์อีกทางหนึ่ง ฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับ การใช้กระเป๋ามีตังค์ด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่น คุณอาจจะได้โชคลาภทางด้านอื่น ซึ่งไม่จำเป็นต้องถูกหวยอย่างเดียวนะครับ